คืนนี้ฝนมาแรงอีก 2 ช่วง ตกข้ามวันข้ามคืน ฝนเพิ่มมากสุด 80% ของพื้นที่ กระทบมากสุดอีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออกและภาคใต้ เตรียมรับมือฝนคืนนี้เป็นต้นไปพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนที่จะเข้ามาในคืนนี้อีก 2 ช่วง ตกข้ามวันข้ามคืน และปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น ฝนมากสุดอยู่ที่ 8% ของพื้นที่ ฝนประเทศไทยทางตอนบนส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ 60 จนถึง 80% ของพื้นที่ กระทบมากสุดพื้นที่อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ พื้นที่ไหนจะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาบ้างในคืนนี้ เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูในด้านของพื้นที่ฝนที่ตกจริงนะครับ พื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 23 พฤศจิกายน 2565 เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 10:45 นาทีมีกลุ่มฝนเล็กน้อยเริ่มเข้ามาที่บริเวณอำเภอนาจรวย อุบลราชธานีและประเทศกัมพูชา ฝนปานกลางปกคลุมอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ อำเภอเบญจลักษ์ กันทลักษ์ ศรีสะเกษ อำเภอน้ำยืน อุบลราชธานี สปป.ลาวและกัมพูชา 11:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอศรีขอรภูมิ สนม สังขะ สุรินทร์ ภูสิงห์ ขุขันธ์ ขุนหาญ กันทลักษ์ ศรีรัตนะ ไพรบึง ศรีสะเกษ อำเภอโขงเจียม ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี และประเทศกัมพูชา ฝนปานกลางปกคลุมอำเภอราศีสไลย เบญจลักษ์ ศรีสะเกษ อำเภอเขื่องใน สำโรง เดชอุดม เมือง อุบลราชธานี สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนักปกคลุมอำเภอวังหิน กันทรารม ศรีสะเกษ อำเภอเขื่องใน สว่างวีระวงศ์ วารินชำราบ อุบลราชธานี 12:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอกุสุมาน อำเภอโพนนาแก้ว สกลนคร อำเภอสมเด็จ กาฬสินธุ์ อำเภอดงหลวง มุกดาหาร อำเภอปรางกู่ ขุขันธ์ พายุ ไพรบึง ศรีรัตนะ เบญจลักษ์ โนนคูน กันทรารม เมือง ศรีสะเกษ และกัมพูชา ฝนปานกลางปกคลุมราศีสไลย อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ หัวตะพาน อำเภอเมือง ลืออำนาจ พนา อำนาจเจริญ สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนักปกคลุมอำเภอรัตนบุรี สนม โนนนาราย สำโรงทาบ เมือง พนมดงรัก กาบเชิง ท่าตูม สุรินทร์ อำเภอคำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย ยโสธร ตระการพืชผล ม่วง 30 เขื่องใน เมือง สว่างวีระวงศ์ เหล่าเสือโก้ อุบลราชธานี สปป.ลาวและกัมพูชา 13 นาฬิกา 45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอโพนนาแก้ว สกลนคร อำเภอสามชัยกาฬสินธุ์ โพนทอง ทุ่งเขาหลวง อาจสามารถ สุวรรณภูมิ เกษตรวิสัย พนมไพร ร้อยเอ็ด อำเภอราศีสไลย ศรีสะเกษ อำเภอเขื่องใน อุบล และกัมพูชา ฝนปานกลางปกคลุมตระการพืชผล โขงเจียม อุบล สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนักปกคลุมอำเภอคูเมือง เมือง ประโคนชัย บ้านกรวด สตึก บุรีรัมย์ อำเภอท่าตูม ชุมพลบุรี สนม รัตนบุรี สุรินทร์ อำเภอหนองฮี ร้อยเอ็ด อำเภอเมือง ป่าติ้ว กุดชุม ไทยเจริญ คำเขื่อนแก้วยโสธร อำเภอหัวตะพาน เมือง รืออำนาจ พนา ปทุมราชวงศา อำนาจเจริญ สปป.ลาวและกัมพูชา 14 นาฬิกา 45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอนาแก ธาตุพนม นครพนม อำเภอเมือง กุฉินารายณ์ กาฬสินธุ์ คำเขื่อนแก้ว เมือง เลิงนกทายโสธร เสนางคนิคม อำนาจเจริญ เขมราช โพไซ อุบล และกัมพูชา ฝนปานกลางปกคลุมโพนทอง เสลภูมิ หนองพอก โพชัย เชียงขวัญ อาสามารถ ร้อยเอ็ด สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนักปกคลุมสุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ด นาเชือก พยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคาม แคนดง คูเมือง ลำปลายมาศ เมือง ละหานทราย บุรีรัมย์ หนองสองห้อง ขอนแก่น ชุมพวง นครราชสีมา สปป.ลาวและกัมพูชา 15 นาฬิกา 45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอปลาปาก วังยาง นครพนม อำเภอเมืองยโสธร และกัมพูชา ฝนปานกลางปกคลุมโพนทอง เมยวดี จตุรพัฒน์พิมาน ร้อยเอ็ด เหล่าเสือโก้กอุบล สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนักปกคลุมสุวรรณภูมิ พนมไพร ร้อยเอ็ด เมือง สกลนคร อำเภอสมเด็จ คำม่วง ห้วยผึ้ง ดอนจาน กาฬสินธุ์ เชียงยืน กันทรวิชัย วาปีปทุม นาดูน นาเชือก มหาสารคาม นาโพ พุทธไทยสงฆ์ บุรีรัมย์ เมือง ห้วยราช หนองหงส์ ชำนิ บุรีรัมย์ ตระการพืชผล กุดข้าวปุ้น เขมราฐ อุบล สปป.ลาว และกัมพูชา เป็นเช่นไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน รับชมกันในพื้นที่อำเภอใดจังหวัดใด พื้นที่ของท่านมีฝนตกฟ้าคะนองกันหรือไม่ อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ ฝนวันแรกบางพื้นที่ตกหนักตกแรง บ้านของแอดมินเช่นกันนะครับ ในวันนี้มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาทีเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับ ชุ่มฉ่ำกันทุกพื้นที่เลยนะครับ พื้นที่บริเวณอำเภอกันทรารมศรีสะเกษและพื้นที่ใกล้เคียง พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ ก่อนที่เราจะไปปักหมุดพื้นที่ในรายหมู่บ้านรายตำบลอำเภอจังหวัด เดี๋ยวเราจะมารับชมในด้านของข้อมูลข่าวพยากรณ์อากาศกันก่อนนะครับ เนื่องจากในวันนี้นะครับสาเหตุและปัจจัยของฝน ปัจจัยหลักๆ คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือหย่อมฝนที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยทางตอนบน ในด้านของการเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมอ่าวไทยตอนบน จะกระจายความชื้นหรือกลุ่มฝนเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ ทั้งอ่าวไทยตอนบนภาคตะวันออกทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบน จึงทำให้กลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่และหนักมากบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนก็จะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ขอให้ระวังฝนตกหนัก ฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนบนและอันดามันตอนล่าง คลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือนะครับ ในวันนี้พื้นที่ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนน้อยกว่าภาคอื่นๆนะครับ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ประมาณ 40% ของพื้นที่จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนมากทางตอนบนของภาคนะครับ และจะมีฝนเข้ามา 40% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดน่าน แพร่ ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นราบอุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ขอนแก่น และชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ภาคกลางฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 7% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ฝั่งตะวันตก ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ฝนเพิ่มขึ้น 8% ของพื้นที่ เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 27-31 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมานะครับ ตั้งแต่กระบี่ลงไปทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เดี๋ยวเราจะไปปักหมุดหาพื้นที่ฝนกันนะครับ ในแต่ละพื้นที่ โดยจะเริ่มจากเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันนี้ 23 พฤศจิกายน 2565 น้ำโสม 8.5 มิลลิเมตร เวียงจันทน์ 8.5 มิลลิเมตร บ้านปะโค 7.7 มิลลิเมตร นนวารี 8 มิลลิเมตร บ้านโพนทัน 7.4 มิลลิเมตร อุดรธานี 8.2 มิลลิเมตร บ้านนาส้มโฮง 7.6 มิลลิเมตร บ้านโศกก้านเหลือง 8.2 มิลลิเมตร บ้านดอกวัว 6.9 มิลลิเมตร บ้านไผ่ 7.3 มิลลิเมตร กุดรัง 8.4 มิลลิเมตร มหาสารคาม 7.5 มิลลิเมตร โพนทอง 6.7 มิลลิเมตร บ้านหัวขัว 6.6 มิลลิเมตร นาเชือก 7.8 มิลลิเมตร พล 9.8 มิลลิเมตร บัวใหญ่ 11.2 มิลลิเมตร ประทาย 10.2 มิลลิเมตร คูเมือง 10 มิลลิเมตร สตึก 6.8 มิลลิเมตร บุรีรัมย์ 9.6 มิลลิเมตร บ้านตะขบ 6.9 มิลลิเมตร กระสัง 10.2 มิลลิเมตร สุรินทร์ 8.8 มิลลิเมตร คอนบุรี 6.6 มิลลิเมตร มุกดาหาร 7.8 มิลลิเมตร คลองลาน 8 มิลลิเมตร บ้านโค้งวิไล 7.2 มิลลิเมตร บ้านปางมะค่า 9.5 มิลลิเมตร บ้านลานหมาใน 10.1 มิลลิเมตร ลานสัก 10.5 มิลลิเมตร หนองฉาง 8 มิลลิเมตร ด่านช้าง 8.7 มิลลิเมตร จะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางจนถึงหนักนะครับในบางพื้นที่ จากนั้น 20 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณพื้นที่บ้านพันดอน 9.1 มิลลิเมตร บ้านท่า 6.8 มิลลิเมตร บ้านดงเย็น 7.8 มิลลิเมตร บ้านคำชมพู 10 มิลลิเมตร บ้านเดชอุดม 7 มิลลิเมตร บ้านนามน 7.9 มิลลิเมตร กาฬสินธุ์ 8.9 มิลลิเมตร โพชัย 8.4 มิลลิเมตร ขอนแก่น 8 มิลลิเมตร บ้านศาลาทอง 8.7 มิลลิเมตร บ้านวังเพิ่ม 7.2 มิลลิเมตร บ้านหนองดินดำ 7.5 มิลลิเมตร บ้านหนองรวกพัฒนา 7.9 มิลลิเมตร บ้านไผ่ 7.4 มิลลิเมตร บ้านท่านางแมว 6.9 มิลลิเมตร หนองบัว 6.8 มิลลิเมตร นครสวรรค์ 8.3 มิลลิเมตร หนองช้าง 7.7 มิลลิเมตร ลานสัก 8.3 มิลลิเมตร อุทัยธานี 7 มิลลิเมตร อินบุรี 7.8 มิลลิเมตร สุพรรณบุรี 6.7 มิลลิเมตร ศรีประจัน 6.9 มิลลิเมตร อู่ทอง 6.1 มิลลิเมตร โพธิ์ทอง 6.6 มิลลิเมตร ท่าช้าง 7.4 มิลลิเมตร ท่าวุ้ง 7.1 มิลลิเมตร สิงห์บุรี 7 มิลลิเมตร บ้านสะตาแวว 7.9 มิลลิเมตร สระบุรี 7.4 มิลลิเมตร มวกเหล็ก 7.4 มิลลิเมตร ต่อไป 23 นาฬิกา 23 พฤศจิกายน 2565 สตึก 9.3 มิลลิเมตร สนม 8.2 มิลลิเมตร ห้วยทับทัน 7.7 มิลลิเมตร ศรีขอรภูมิ 7.8 มิลลิเมตร ศรีสะเกษ 7 มิลลิเมตร กันทรารม 6.6 มิลลิเมตร และสำโรง 5.7 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ฝนที่จะเข้ามา 2 ช่วงนะครับในคืนนี้ ต่อไปวันพรุ่งนี้ 24 พฤศจิกายน 2565 3 นาฬิกาอาจจะมีฝนเข้ามาบางพื้นที่ ชุมพลบุรี 7.1 มิลลิเมตร สตึก 8.1 มิลลิเมตร บ้านบุตาโสม 8 มิลลิเมตร บ้านโนนสูง 6.8 มิลลิเมตร สนม 8.3 มิลลิเมตร บ้านหัววัว 8.2 มิลลิเมตร บ้านท่า 7.6 มิลลิเมตร บึงบูร 6.7 มิลลิเมตร โพธิ์ศรีสุวรรณ 7 มิลลิเมตร เมืองจันทร์ 7 มิลลิเมตร บ้านบอน 6.9 มิลลิเมตร ห้วยทับทัน 7 มิลลิเมตร ศรีสะเกษ 7 มิลลิเมตร กันทรารม 6.8 มิลลิเมตร ต่อไป 5 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นสวนผึ้ง 7.2 มิลลิเมตร จอมบึง 7.3 มิลลิเมตร กาญจนบุรี 6.8 มิลลิเมตร บ้านห้วยน้ำขาว 6.8 มิลลิเมตร บ้านแพรกหนามแดง 8.7 มิลลิเมตร บ้านโป่งกระทิงกลาง 9.2 มิลลิเมตร บ้านท่าสะเหลา 10.6 มิลลิเมตร เพชรบุรี 7.5 มิลลิเมตร บ้านโพรงเข้ 10.1 มิลลิเมตร หัวหิน 9.6 มิลลิเมตร ปราณบุรี 13.9 มิลลิเมตร 9 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน แต่กลุ่มฝนส่วนมาก ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยดินปรอยๆนะครับ ยังไม่มีฝนตกหนักเข้ามา อาจจะมีเข้ามาได้บางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือลำปาง 8.2 มิลลิเมตรบ้านทุ่งเกวียน 9.4 มิลลิเมตรบ้านแม่เต้น 7.9 มิลลิเมตรบ้านทุ่งข่า 7.1 มิลลิเมตรนะครับเป็นบางพื้นที่เท่านั้น แต่ส่วนมากกลุ่มฝนยังไม่เข้ามานะครับเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยในดินเป็นปรอยมีเมฆมากเฉยๆนะครับ ต่อไป 12 นาฬิกากลุ่มฝนปานกลางเข้ามาบางพื้นที่นะครับพื้นที่พะเยา 9.5 มิลลิเมตรแม่ใจ 8.1 มิลลิเมตรหมู่บ้านป่าแดด 6.3 มิลลิเมตร เชียงใหม่ 7.4 มิลลิเมตรแม่วาง 7.2 มิลลิเมตรบ้านทาม่อน 6.6 มิลลิเมตรเนินมะปราง 10.3 มิลลิเมตรบ้านเนินสะอาด 6.3 มิลลิเมตรมีฝนตกฟ้าคะนองให้ในบางพื้นที่นะครับแอดมินจะเช็คสภาพอากาศและปักหมุดให้ใน 24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวโมเดลจะเปลี่ยนแปลงอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช็คพิกัดและปักหมุดกันใหม่นะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ